วิวครั้งแรกค่ะ ตอนนี้เราต้องซื้อ ticket นะคะ แล้วเขาก็
ใบใช่ไหมคะ
มีใช่ค่ะ เขาก็มี
มาจริง
ก็ใช่ไง ตึงเราเห็นรถแล้ว ตึงตึงอันนี้คือ ticket ที่เราซื้อมานะคะ ทั้งหมดสามใบใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ซึ่ง ticket ก็จะ เดี๋ยวแก แกให้ลูกหายได้ไง อ่ะแกถือไว้สองใบของแก เอ่อ อันนี้ก็คือ ticket ของที่ Chocolate Ville นะคะหนึ่งร้อยบาทสามารถเอาไปแลกเป็นส่วนลดค่าอาหารหรือว่ามีแลกของตามป้ายข้างหน้าเมื่อกี้ได้นะครับผมส่วนใหญ่ช่วงนี้เรามาวันธรรมดานะวันพุธเป็นนักท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่ที่มาเป็นทัวร์ช่วงนี้เป็นนักท่องเที่ยวอาหรับเยอะ อืมจริงด้วยแหละ เดี๋ยวเราสวมรอยดีกว่า เป็นนักท่องเที่ยวหนึ่ง tourist ค่ะเดินจากโซนข้างหน้าเข้ามาตรงนี้ ก็จะมาเจอน้ำตกนี้ ตก และก็สะพานนี้ แต่จริงๆมันเดินเชื่อมไปไม่ได้อะเราก็ต้องเดินเข้าไปทางนู้นอยู่ดี คือดูเมฆข้างบนสิครับ อันนี้คือเมฆกำลังจะมืดหรือฝนจะตก ตรงนี้น่ารักนะ เหมาะกับเด็กๆ นี่เรายังอยู่โซนข้างหน้าอยู่เลยนะเนี่ย เพราะว่าแบบมีจุดให้ถ่ายรูป แล้วดูแบบนักท่องเที่ยวคือ enjoy กับการถ่ายรูป <laughs> ตั้งแต่ข้างหน้ามาก เราต้อง enjoy ด้วยใช่ไหม เพราะเราเป็นนักท่องเที่ยวหนึ่ง อยากถ่ายให้เห็นน้ำตกอะแต่มันมืด แตงนี่นะครับถัดเข้ามาข้างในอีกหน่อยนึง แต่ก็ยังไม่ได้เข้าไป ตังยังอยู่ตรงโซนข้างหน้าอยู่ ตรงอันนี้ข้างหลังเราเป็นที่แลกไอศครีมแหละแตงแต่ว่า ticket คือร้อยหนึ่งแลกไอศครีมคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าแลกอะไรคุ้มสุดแค่แดงมากับเพื่อนและครอบครัวของนางแตงแต่จริงๆวันนี้ก็ดูเงียบๆนะ เพราะเป็นวันธรรมดาเลยนี่เดินเข้ามาข้างในถึงจะมีเป็น directory จึง
พี่หมีจะล่องเรือมาโบกมือทักทายผู้มาเยือนทุกคนนะคะ
อ๋อใช่จริงด้วยเป็นธีมพี่หมี
Ladies and gentlemen, in about ten minutes, our Chocolateville boats will be entertaining you with a boat show.
เราเข้า เรา เข้ามา เราขึ้นมาบนประภาคารด้วยแหละทุกคน ตึง เขาจะมีโชว์พี่หมี bubble อะไรสักอย่างวะ Aloha Bubble โอ้ยเรามึนหัวเด้อ เราอยู่บนประภาคารที่สูงและแคบมาก
โอ้ยลูกเตอร์ ไม่ต้องกลัว ใครบอกอยากขึ้นมา
น้องโฟโต้ไง
น้องโฟโต้อยากขึ้นเลยเหรอ โอ้โหฝนตกแล้วโฟโต้ โอ้ยเรายังเดินเที่ยวไม่ครบเลยอะ
ถึงเวลาร่วมสนุกกับ Summer Time ที่ Chocolate Ville แล้ว พบกับพี่หมีและการแสดง Aloha Bubble กันได้เลย Ladies and gentlemen, it's time for our boat show.
ฝนตกจ้า ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ฝนตกแต่เราก็ยังมี แท้เด้ง บ้านหลังนี้ให้หลบฝน เขาทำเป็นบ้านอะแบบเข้ามาถ่ายรูปได้เด้อ แล้วก็หลบฝนได้ เมื่อกี้ก็สงสัยว่าเขามีร่มให้ทำไมตั้งแต่ข้างหน้า อ๋อรู้แหละ ก็คือ เอาไว้กลางเวลาฝนตกนี่แหละค่ะ แต่จริงๆถ้าเสีย ticket หนึ่งร้อยแล้วก็แลกไอศครีม แล้วก็มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปให้ถ่ายเยอะมาก แต่วันนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะทุกคน แต่เราก็จะถ่ายวิดีโอให้ดู ถ่าย ถ่ายมุมให้ดูละกัน แต่เราไม่ได้ถ่ายเองนะจ๊ะ Chocolate Ville ทำการสายฝนไปเลยสิครับ จริงๆคือมุมนี้สวยมากเลยนะ ที่เขาแบบมีแบบแสงอะแบบเป็นเลเซอร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ก็คือนั่นแหละค่ะ ฝนตกค่ะทุกคน เราก็เดินมาอีกโซนหนึ่งค่ะทุกคน มาอยู่ในนี้ <laughs> ก็ยังคงหลบฝนอยู่เหมือนเดิมจ้า เปรียบประหนึ่งบ้านแสดงม้าหมุนที่ชุ่มฝนจ้า เย้ เขามีตู้ให้ถ่ายโฟโต้ อันนี้ด้วยนะจ๊ะ ออโต้แมท <laughs> ตอนดีนะที่เรามีอุปกรณ์เสริม ไม่ใช่ของเรา <laughs> ของที่นี่เขามีให้ ก็คือร่มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปใช้คูปอง ticket กันที่ restaurant อุ้ยรองเท้าเปียก มาอยู่ใน restaurant ที่เป็นเรือนกระจกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอเขาเก็บโต๊ะแป๊บหนึ่งแล้วก็จะได้นั่งกันนะคะ หลบฝนแล้วก็หาอะไรกินใช้ ticket แลกซื้อของกันก่อนนะจ๊ะ เราจะมาสั่ง อ๋อ Dining in the Park
นะ
เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันนะคะว่ามีอะไร
เออก๋วยเตี๋ยวก็มี
ที่น่ากินบ้าง อุ๊ย ตรงนี้เขามีอันนี้ด้วยเหรอ เล่าเรื่อง
อันนี้ข้าวผัดโลไส้เนื้อ
น่ารักอ่ะ เฮ้ย
ข้าวผัดไข่ร้อยสิบห้าบาท
อืม เราต้องเปิดไปที่หน้าของหวานแล้วแหละ
เอาหมูอ่ะพี่เอาหมูมา
นี่ทุกคนเราสั่งอันนี้แหละ ดูท่าทางจะคุ้มค่า เพราะว่าเป็นโดนัทหกชิ้นกับไอศครีมวานิลาหนึ่งนะจ๊ะ เราก็เพิ่มเงิน ยี่สิบห้า บาทจาก ticket เรา จริงๆไอศครีมอย่างเดียวก็มีนะ
มันจะรอดเหรอเจ้
แล้วก็มีอันนี้ด้วย ชานมไข่มุก
แต่กาแฟราคาโอเคมาก
เออ
ค่ะ ยู
ทุกคนอันนี้คือโดนัทที่เราสั่งมานะคะ แต้งโดยใช้ ticket หนึ่งร้อยแล้วก็เพิ่มเงิน ยี่สิบห้า บาท เราว่าก็โอเคอยู่นะดูดี เยอะอยู่ ใหญ่ด้วย นี่ของเพื่อนก็มี สวยอ่ะ น่ารัก
จานสีอะไรมันสวยกว่ากัน
แค่แดง
ค่ะฝนตกลูก
พอเราทานขนมจากใน restaurant เสร็จแล้วนะคะเราก็เลยกำลังเดินกลับกันแหละ ซึ่ง ก็คือ Chocolate Ville ในวันที่ฝนตก ต้องเป็น Chocolate Ville in the rain ไปทานอาหารใน restaurant ตรงนี้มานะคะ เอ้ย ไม่ใช่อาหารสิ ขนม
สักบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นน่ะ
แบบก่อนก่อนจะมืดด้วย จะได้แบบส่งบรรยากาศเลยแล้วถ่ายรูปเห็นชัด
คือมองลงมาคือมองมาไกลๆอ่ะเราคิดว่า
ๆ นี่ อันนี้ทุกคนตรงบ้านตรงนี้น่ารักมากเลยแทง กลับกันแล้วล่ะครับ ในวันที่ Chocolate Ville in the rain แทง เปียกชุ่มไปหมดเลยจ้า
อ๋อเขาหนาวเหรอ
ออโต้รู้ได้ไงว่าเป็ดหนาว
ไม่ไป ดูเขาตรงนี้แหละ
น้องเป็ด
เอาขนหลุดเลย
<laughs> เขากำลังทำความสะอาดตัวเองเหรอ
อืมสลัดขนปะ
จึง เออไม่รู้อะ แตง แตงแตงน้องเป็ดคือไออันเนี้ยทำไมมันต้องมีเสียง อ๋อตรงนี้เขาติดไฟนะ แต่เขาปิดไปแล้วเหรอ เพราะว่า เพราะว่าฝนตก ก่อนออกนะจ๊ะ ถ่ายมุมเรือให้ดูอีกหนึ่งมุม มุมนี้ก็ดีนะ ถ้าใครมามาถ่ายรูปตรงจุดนี้ สวยงาม มาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้ ถ่ายรูปได้ น่ารักด้วย ทุกคนด้านหน้าก็จะมีมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นโฮมทาวน์ตอนกลางคืนก็คือจะถ่ายรูปสวยอยู่นะ ถ้าเราเข้าไปอยู่ ใน ตรงนี้ ที่มีไฟให้สว่างหน่อยแล้วก็ถ่ายรูปออกมา <laughs> ลูกเธอ กลับบ้านกันแล้วครับทุกคน บ๊ายบายนะ ช็อกโกแลตวิว
ไม่ดูอะแกจากตอนแรกก็